สวัสดีครับแอนครับก็วันนี้อยากจะแชร์เพื่อนๆในเรื่องของ exercise ง่ายๆที่คิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้นะครับเรียกว่า Lip Roll Lip Roll คือ exercise หนึ่งที่จะช่วยทำให้เรา warm up ระบบการทำงานของเสียงนะครับให้พร้อมที่จะใช้งาน ในลักษณะของการเคลื่อนที่ของโน้ตจากสูงไปต่ำหรือจากต่ำไปสูงนะครับแล้วก็2คือช่วยทำให้เราเข้าใจถึงความ balance เกี่ยวกับการทำงานของกล้ามเนื้อของสายเสียงแล้วก็ลมที่จะใช้ในการทำให้เกิดเสียงนะครับ ใน รูปแบบของเสียงที่เปลี่ยนไปในโน้ตต่างๆ3ก็คือช่วย relax กล้ามเนื้อบริเวณรอบๆระบบการทำงานของเสียงแล้วก็ในส่วนของเส้นเสียงด้วยนะครับคราวนี้เนี่ย lip roll ทำยังไง lip roll เนี่ยง่ายๆก็คือเป็นลักษณะของการ ใช้ลม เป่าให้ ริมฝีปากขยับนะครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเป่ายากมาก อาจจะเริ่มฝึกง่ายๆโดยการออกเสียงคำว่าเบเบ เบ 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 หรือเราอาจจะใช้มือช่วยพยุง ในส่วนของแก้มนะครับให้ขึ้นไปแล้วก็ลองออกเสียงเบเบ เบ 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 แล้วก็คราวนี้ก็ลองมาใช้กับสเกลนะครับ จำไว้นะครับว่าการทำเอ็กซ์ไซส์นี้มันทำให้เรา หัดหรือว่าสอนระบบการทำงานของเสียงไม่ให้ใช้ลมมากเกินไปฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ลมมากเนี่ยมันจะไม่เกิดเสียงขึ้นมาดูนะครับ มันจะไม่ smooth แต่ถ้าเราพยายามทำความเข้าใจแล้วก็ control ลมให้ดีนะครับเสียงที่เกิดขึ้นมาก็จะ smooth ไม่ว่าจะเป็นโน้ตสูง แต่ถ้าดูนะครับถ้าเราออกเสียงสูงตามออกใช้แรงลมเยอะตามโน้ตเลยก็คือเราก็จะไม่สามารถแตะที่โน้ตได้ เห็นไหมครับก็ ดังนั้นเนี่ยการทำ lip roll การฝึก lip roll เนี่ยก็จะช่วยให้เราเข้าใจความ balance ในการออกเสียงมากขึ้นนะครับก็ลองทำดูนะครับผมคิดว่า lip roll เนี่ย ช่วยได้มากในเรื่องของการ ฝึกให้ระบบการทำงานของเสียงเนี่ยมันจำนะครับ ว่า นั้นโน้ตตัวนี้เนี่ย position ควรจะอยู่ตรงไหนแรงลมหรือความ balance ของเสียงจะเป็นยังไง เพื่อให้เกิดเสียงนั้นออกมา มันเป็นเหมือน basic นะครับ แล้วก็ ช่วยในการ relax เสียงของเราด้วยนะครับ บ่อยครั้งที่ก่อนที่จะขึ้นโชว์แล้ว ผมรู้สึกว่าไม่พร้อมในการร้องเลยเนี่ย ผมก็มักจะทำ lip roll แล้วก็ tongue trill ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะสอนในการทำ tongue trill นะครับว่าทำยังไงครับ ขอบคุณมากครับ